Make up no make up การแต่งหน้าที่ทำให้ผิวสบายที่สุด วิธีการแต่งหน้า Make up no make up คือแต่งหน้าเหมือนกับไม่ได้แต่ง แต่ณเวลานี้การแต่งหน้า Make up no make up อะแต่งมากกว่าแต่งมากกว่าคนแต่งหน้าจัดซะอีกนะ คือแล้วก็ใช้เวลานานมากกว่า เพราะฉะนั้นการแต่งหน้าแบบไม่ได้แต่งเนี่ยหลักการจริงๆก็คือมันจะต้องแต่งหน้าให้น้อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นใช้ blush on ไม่ว่าจะเป็นรองพื้น ไม่ว่าจะเป็นอายไลเนอร์อายแชโดว์ลิปต่างๆ แล้วก็พวก cushion อะไรพวกนี้นะ คือต้องใช้ให้น้อยที่สุด แต่เบอร์สีจะต้องถูกโฉลกกับตัวเอง หมายความว่าใช้แล้วจะต้องดูดีกับตัวเองนะ อาจจะเป็น blush on ปรับขึ้นมาเป็นสีชมพูนิดๆหน่อยๆ เป็นสีแดงเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ แล้วก็รองพื้นอาจจะไม่ต้องเยอะมากนะ เพราะว่าในรองพื้นมันอาจจะทำให้ความชุ่มชื้นบนผิวนะสูญเสียไปนะ ส่วนกันแดดบางคนอ่ะก่อนที่เขาจะแต่งหน้าเขาจะทากันแดดก่อน หรือทาครีมบำรุงผิวก่อน ซึ่งครีมบำรุงผิวหรือกันแดดบางตัวเวลาทาเข้าไปแล้วทำให้การแต่งหน้ามันแต่งหน้าไม่อยู่มันลอกออกมันหลุดออก เพราะฉะนั้น makeup non makeup จริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นรองพื้นด้วย primer ก่อน คือ primer ต้องเป็น primer ชนิดที่ป้องกันการอักเสบของผิวได้ อันนี้คือ the best นะ Make up non make up สำหรับเราคือความหมายแบบนี้ แต่งหน้าน้อยที่สุดดูเป็นธรรมชาติที่สุดเหมือนไม่ได้แต่ง แต่ดูดีเป็นลักษณะของ simply is the best นะครับ